ไวรัลสาวต่างชาติน้ำตาซึมหลังต้องอำลาเมืองไทย ประเทศที่เธอตกหลุมรักแบบไม่ทันตั้งตัว จากวันแรกที่มาเที่ยวจนถึงวันสุดท้ายก็ประทับใจไม่รู้ลืม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment ใครอยากดูคลิปยาวแบบไม่มีโฆษณาคั่น แอดขอแนะนำโปรแรง YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 19 บาท หรือเดือนละ 69 บาท ก็ดูเพลินได้แบบไม่มีโฆษณาคั่น และพิเศษสุด โปร YouTube Premium แบบจัดเต็มทีเดียว 2 ปี แค่ 199 บาท สนใจติดต่อไปที่ @doggypm อย่าลืมบอกด้วยล่ะว่ามาจากช่อง C Comment จะได้รับบริการสุดพิเศษไปเลย สวัสดีครับทุกคนไวรัลดังในต่างประเทศอีกแล้วหลังสาวต่างชาติท่านหนึ่งเนี่ยก็ได้เผยความรู้สึกสุดเศร้า หลังจากที่ต้องออกจากเมืองไทย ประเทศไทยนั้นไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทาง แต่ว่าคือสถานที่ที่ทำให้หัวใจนั้นอบอุ่น อาหารอร่อยธรรมชาติงดงาม และผู้คนนั้นก็ใจดี หลายครั้งแล้วที่เราได้เห็นชาวต่างชาติก็มักจะบ่นว่าไม่อยากจะออกจากเมืองไทย และหลายคนน่ะก็ไม่ได้แค่มาเที่ยว แต่ได้มาสัมผัสกับวิถีชีวิตท้องถิ่น ได้มาเรียนรู้วัฒนธรรม ได้รู้จักเพื่อนใหม่ ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่อบอุ่น ผ่อนคลายและก็จริงใจ ก็จึงเกิดความรู้สึกผูกพันโดยไม่รู้ตัว ต่างชาติจำนวนมากเนี่ยก็พูดคล้ายกันเลยว่าคนไทยนั้นใจดี ยิ้มง่ายแล้วก็ไม่ตัดสินคน ต่างจากบางประเทศที่เย็นชาแข่งขันสูง และที่สำคัญเนี่ยเมืองไทยก็ยังมีค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตที่ไม่สูง แต่กลับได้คุณภาพชีวิตที่ดี มีอาหารที่ดีราคาถูกสถานที่พักผ่อนเนี่ยก็สบาย มีทั้งทะเลภูเขาและเมืองใหญ่ ก็ไม่แปลกใจเลยที่หลายคนนั้นจะชอบเมืองไทย และก็ไม่อยากออกจากที่นี่นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันดีกว่าว่าเขานั้นจะคิดกันอย่างไรกับเรื่องนี้ ชาวต่างชาติท่านแรกเลยนะครับ ความรู้สึกเมื่อต้องออกจากประเทศไทยนั้นนะก็เป็นเรื่องที่เศร้า หลายครั้งที่ฉันออกไปแล้วก็กลับมา แต่ว่าตอนนี้ฉันก็ยังโชคดีมากนะที่ได้อาศัยอยู่ที่นี่ตลอดไป ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เข้าใจความรู้สึกเลยนะครับ เนี่ยแหละมันคือฉัน เมื่อวานตอนที่ออกจากประเทศไทยน่ะก็โคตรเศร้า ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาเสริม เมื่อคนไทยนั้นได้ครองใจคุณไปแล้วมันก็ยากที่จะปล่อยวาง สิ่งหนึ่งที่รับประกันได้เลยก็คือคุณจะต้องกลับมาที่ดินแดนแห่งรอยยิ้มอีกครั้ง คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมา เมืองไทยเนี่ยน่าหลงรักจริงๆ ทุกปีน่ะฉันก็คิดว่าจะไปเที่ยวที่ใหม่บ้าง แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็วนกลับมาที่เมืองไทยอีกครั้ง ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ฉันมักจะบอกคนอื่นว่าเมืองไทยนั้นน่าเที่ยวเสมอ และเมื่อเราไปที่นั่นน่ะ ฉันก็จะคิดถึงวิธีการที่จะอยู่ให้นานที่สุด และเมื่อถึงบ้านน่ะ เราก็จะคิดถึงการกลับไปที่นั่นอีกครั้ง ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ฉันก็จะกลับบ้านแล้วเหมือนกันพรุ่งนี้จากกรุงเทพ ฉันชอบผู้คนที่นี่มาก คอมเมนต์ต่อมาไม่รู้ว่าเขามาได้ยังไงนะครับ นี่มันคือสิ่งที่ฉันคิดเลย ตอนที่ออกจากกัมพูชาเนี่ยฉันเสียใจมาก และก็ทิ้งหัวใจของฉันไว้ที่นั่นจริงๆ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีคนมาแซวนะครับ นี่ยังไม่มีใครเขาพูดถึงกัมพูชาเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาก็ได้มาเสริมเรื่องนี้นะครับ ฉันรู้นะว่ามันเจ็บปวดที่ได้เห็นนักท่องเที่ยวจำนวนมากเนี่ยก็ไปเมืองไทย แทนที่จะไปเขมร ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็สงสัยนะครับ ไม่มีการเกลียดชังที่นี่ แต่ว่ามีอะไรที่พิเศษเกี่ยวกับประเทศไทยอย่างนั้นหรอ อย่างเช่นทำไมคนส่วนใหญ่เนี่ยถึงรักที่นั่น แค่สงสัยเฉยๆ หลังจากคอมเมนต์นี้เองเนี่ยชาวต่างชาติก็ได้แห่กันมาตอบเป็น 10 คอมเมนต์เลยนะครับ อย่างเช่นคอมเมนต์แรกนะครับ คนไทยเนี่ยก็มีนิสัยอบอุ่น เป็นมิตร แล้วก็ใจดีแบบที่คนอื่นไม่มี และฉันก็รู้นะว่ามันอาจจะไม่ยืดหยุ่น แต่ว่าฉันได้เดินทางไปแล้ว 15 ประเทศ คนไทยเนี่ยดีที่สุด ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาตอบเสริม คนไทยใจดี ประเทศค่อนข้างปลอดภัยนะ ทะเลแล้วก็ชายหาดเนี่ยก็สวยงาม ภูเขาก็สวยงาม คุณควรจะมานะเพื่อน จะได้รู้ว่าทำไมหลายๆคนเขาถึงรักประเทศไทย ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ตอบแนวเดียวกันเลยนะครับ ผู้คนน่าทึ่ง วัฒนธรรมสวยงาม อาหารแล้วก็สภาพอากาศที่ดีที่สุด รักประเทศไทยเช่นกัน ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยกับทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ฉันไปมาแล้วเกือบทุกที่ตั้งแต่ประเทศนอร์เวย์ไปจนถึงนิวซีแลนด์ ประเทศไทยเนี่ยมันดีที่สุด ฉันคิดถึงประเทศไทย ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ตั้งแต่ฉันกลับมาจากเมืองไทยเนี่ย ฉันก็รู้สึกว่างเปล่า ลุกขึ้นมาทำงานโดยคิดว่ามันอาจจะคุ้มค่าหรือไม่ และฉันก็อยากจะกลับมาในอีก1 ปี ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยกับเจ้าของคลิปเลยนะครับ นี่มันจริงมากเลยนะ ฉันออกไปร้องไห้ในแท็กซี่ แล้วก็บนเครื่องบิน 6 เดือนผ่านไปและทุกวันฉันก็คิดถึง และก็คิดที่จะกลับไปไทยอีกครั้ง ในเดือนธันวา ฉันอาจจะกลับมาอีกสัก 2-3 เดือน ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เช่นเดียวกันเลยนะครับ ฉันก็ต้องจากไปในตอน 9 โมงเช้าเหมือนกัน และก็คงจะร้องไห้ ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณเลย ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ฉันเพิ่งย้ายมาที่นี่เพื่อจะสอนภาษาอังกฤษภายใน 5 วัน ฉันก็ต้องเปลี่ยนสัญญาไปเป็น 2 เทอมแทนที่จะเป็น 1 เทอม เพราะว่าชอบที่นี่มาก คงจะไม่มีวันย้ายออกไป คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ตอนนี้ฉันก็กลับมาที่เยอรมนีจากประเทศไทยได้ประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้ว และกำลังค้นหาเที่ยวบินสำหรับการเข้าพักครั้งต่อไปของฉันที่ประเทศไทยเนี่ยมันน่าอัศจรรย์ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เป็นคนเยอรมันเช่นกันนะครับ ฉันก็ต้องกลับเยอรมันในวันรุ่งขึ้น หลังจากที่หยุดไปแล้ว 30 วัน ฉันก็ต้องกลับมาในช่วงฤดูหนาว เป็นเวลา 2 เดือนก็ตั้งตารอคอยที่จะได้กลับ ครั้งที่แล้วเนี่ยฉันต้องใช้เวลา 2 สัปดาห์ เพื่อปรับตัวให้เข้ากับเยอรมนีเลย ชาวเยอรมนีท่านต่อมาก็มาเสริมนะครับ ไม่มีคนไทยที่เป็นมิตร ไม่มีอาหารริมทาง ไม่มีตลาดกลางคืน ไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่น อากาศหนาว 2 สัปดาห์เนี่ยน่าจะไม่พอ ฉันไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้เลย ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ตรงกับความรู้สึกของฉันเลยเมื่อ1สัปดาห์ที่แล้วอยากจะกลับไปอีก ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ รู้สึกเหมือนกันเลย ฉันอาจจะต้องไปในอีก 5 วัน ฉันเกลียดการที่ต้องออกจากประเทศไทย แต่ว่าชอบที่จะได้กลับมาที่นี่ ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ฉันกลับมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และก็ร้องไห้ในแท็กซี่ที่สนามบินด้วย ซ่อนน้ำตาเอาไว้ใต้แว่นกันแดด ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ เข้าใจความรู้สึกและก็อยากกลับไปอีกครั้งแล้วครั้งเล่า ประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นสถานะของจิตใจ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ไม่มีที่ไหนเหมือนที่นี่อีกแล้ว เป็นสถานที่ที่พิเศษ น่าทึ่งด้วยเหตุผลหลายประการ และก็จบลงไปแล้วนะครับ และก็จบลงไปแล้วสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย